เรื่องย่อละคร ทะเลไฟ เหตุการณ์เรือระเบิดของอนุพงษ์ เจ้าของรีสอร์ทและโรงแรมอันดามันเพอร์ ทำให้เตชินลูกชายเพียงคนเดียวต้องรีบกลับมาที่เกาะไข่มุก พร้อมกับนรินีผู้เป็นแม่ ทันทีที่กลับมาจากเกาะที่เคยสงบ ก็แทบจะลุกเป็นไฟ เมื่อนรินีเจอกับพศิกา หญิงสาวที่เธอเข้าใจว่าเป็นเมียใหม่ของอดีตสามีเก่าอย่างอนุพงษ์ นรินีพยายามจะไล่พศิกาออกจากเกาะ แต่ไล่ไม่ได้ เพราะในพินัยกรรมระบุไว้ว่าพศิกาจะต้องทำงานอยู่ที่นี่สองปี และคอยช่วยเหลือเตชินทำงาน เตชินกับพศิกาจึงต้องทำงานด้วยกันท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆนานา เนื่องจากเตชินเคยพบกับพศิกาที่เมืองนอกมาก่อน พศิกาคือรักแรกพบของเตชิน แต่เตชินก็ต้องผิดหวังอย่างแรง เมื่อผู้หญิงที่รักกลับเป็นเมียพ่อ เตชินจึงกลั่นแกล้งพศิกาสารพัด แต่พศิกาก็อดทน และเผชิญหน้ากับเตชินอย่างไม่เกรงกลัวอะไร มัทนา พิรยา และปานัท แม่พี่สาวและพี่เขย เป็นห่วงพศิกามาก ปานัทจึงสั่งให้พศิน น้องชายคนละแม่ กับพศิกา ลงไปช่วยดูแลพศิกาที่เกาะไข่มุก พศินจึงต้องปลอมตัวเป็นช่างบำรุง ที่นั่นเขาได้พบกับจิรายุ หลานสาวของมณีการเพื่อนสนิทของนรินีที่มาอยู่ที่เกาะ นรินีพยายามจับคู่ให้เตชินกับจิรายุ แต่ทั้งสองคนกลับไม่เล่นด้วย พศิกาปรึกษาเตชินเรื่องที่มีคนยักยอกเงินของอันดามันเพอร์ สองคนจำต้องสงบศึกชั่วคราว และร่วมมือกันหาผู้ร้าย เริ่มต้นไม่ได้นาน พศินก็ถูกลอบวางระเบิดในเรือที่นั่ง พศิกาบาดเจ็บสาหัส เตชินแทบขาดใจตาย เขารู้แล้วว่าพศิกาอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ เตชินดูแลพศิกาอย่างดี อีกทางก็ให้เสกสรรเพื่อนที่เป็นตำรวจช่วยกันสืบหาว่าใครเป็นผู้วางระเบิด เตชินมุ่งไปที่เรื่องการยักยอกเงิน ความสัมพันธ์ของเตชินกับพศิกาดูเหมือนจะดี แต่นรินีก็หาเรื่องมาทำให้เตชินเข้าใจพศิกาผิดได้อีก ทั้งสองจึงมีปากเสียงกัน จนกระทั่งคนร้ายลอบเข้ามาทำร้ายพศิกาหลายครั้ง แต่เตชินก็ต้องออกโรงปกป้องพศิกา จึงได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ผู้ต้องหาสงสัยมีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นสุดารัตน์หัวหน้าแผนกต้อนรับ ไม้เบื่อไม้เมาของพศิกา และเป็นคนสนิทของนรินี สง่าหัวหน้าช่างซ่อมบำรุงที่อยากได้พศิกาเป็นเมีย รวมไปถึงสมหมาย พรชัย ลูกน้องของสง่า วงจันทร์ ผู้จัดการฝ่ายบุคคล ญาติของสุดารัตน์และนิคม ผู้จัดการการเงินที่รีสอร์ท เพื่อนสนิทของสุดารัตน์ แต่ละคนที่กล่าวมานั้น ไม่มีใครชอบพศิกาสักคน แต่เสกสรรก็ยังจับมือใครดมไม่ได้ พศิกาเตชิน จิรายุ และพศินจึงร่วมมือกันหาตัวคนที่ลอบทำร้ายพศิกา และขบวนการยักยอกเงิน ว่ามีใครบ้าง โดยมีทรงศักดิ์ผู้จัดการโรงแรม กับนวลทิพย์ผู้จัดการบัญชีและการเงินของโรงแรมคอยช่วยเหลือ ระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์ร้ายร้ายเกิดขึ้นกับพศิกาตลอด เตชินต้องคอยปกป้องผู้หญิงที่เขารัก และต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกัน จึงทำให้เตชินกับพศิการักกันมากขึ้น จนทำให้นรินีโมโหจึงวางแผนกับสุดารัตน์จะให้เตชินได้เสียกับสิรินดา หลานสาวของสุดารัตน์แทน พศิกากับเตชินจะเอาชนะขวากหนามที่กั้นขวางความรักระหว่างเขาและเธอได้หรือไม่ แล้วฆาตกรตัวจริงจะเป็นใคร โปรดติดตาม และร่วมรุ้นไปกับเขาทั้งสองได้ในละครทะเลไฟ